สวัสดีครับ ผมตั้มจากช่อง Ati Channel นะครับ วันนี้จะมาประกอบพัดลมไอเย็นตัวนี้ ปัญหาที่เจอบ่อยๆสำหรับรุ่นนี้คือปั๊มครับตันครับสำหรับปั๊มตัวนี้ครับพอมีอะไรเข้าไปตันน้ำหยดมันก็จะเบาลงนี่ก็เพิ่งล้างไป อันนี้ล้างที่น้ำหยดรูที่น้ำหยดก็มีประมาณ10รูครับชอบตันเหมือนกันครับไปรูพวกนี้ คือง่ายๆเราต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับถ้าสกปรกเมื่อไหร่ตันเมื่อนั้น ตันง่ายด้วยพัดลมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วอีกอย่างนะครับ ปั๊มมันจะมีตัวฟิลเตอร์ตัวนี้อยู่ข้างหน้าปั๊มนะครับ อยู่ด้านหน้าครับ จะสวม ตามล็อกได้เลย ไอเนี่ย2 อาทิตย์หรือไม่เกินเดือนนะควรจะล้างครั้งหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้เป็นการทำให้สิ่งสกปรก สะสมครับ จนไปถึงตัวใบพัดข้างในปั๊มได้ ก็คือขยันล้างตัวฟิลเตอร์ของปั๊ม การพวกสิ่งสกปรกตันและทำให้น้ำไหลเบาลงนะครับ ช่วยได้ เดี๋ยวประกอบเสร็จจะบอกวิธีถอดตัวฟิลเตอร์ของปั๊มเนี่ยออกมาล้าง โดยไม่ต้องแกะเยอะขนาดนี้นะครับ ขอเวลาประกอบสักครู่เดียวครับ โอเค ล้างที่น้ำหยดนะครับ ก็ มีน็อต3ตัวจะสั้นกว่าไอ้น็อตที่ติดตัวเครื่องนะครับ เครื่องจะมี8ตัวด้วยกัน ส่วนนี้มี3โอเค แค่นี้ก่อน ใส่สายยางน้ำสำหรับน้ำหยด ของเดิมมันก็ใช้ cable tie นะครับรัด ไอตัวรางน้ำก็จะมีน็อตอยู่2ตัว สำหรับยึดจุดนี้กับจุดนี้ครับ แค่นั้นครับ แล้วก็น็อต8ตัวสำหรับยึดตัวเคส ตอนดึงถาดนี้ออกมานะครับ ปั๊มน้ำก็จะอยู่ในลักษณะนี้ มันจะอยู่แบบนี้เลย จะเข้าล็อกของมัน จะห้อยอยู่แบบนี้ เราก็แค่ ถอดตัวนี้ออกมา ดึงออกมา ง่ายๆครับ แล้วก็ไปล้างน้ำ อย่าปล่อยเกินเดือนเป็นเด็ดขาดครับ มันจะลามเข้าไปในใบพัดปั๊ม ครั้งนี้ก็ต้องรื้อล้างน้ำหยดด้วยเหมือนผมรื้อในวันนี้ เพราะฉะนั้นล้างมันอย่างน้อยทุกเดือน หรือยิ่งบ่อยยิ่งดี แค่เท่านี้นะครับ ถ้าใส่อยู่แล้วมันก็ดังแก๊ก แล้วก็จะแน่นๆประมาณนี้ครับ เขี่ยก็ไม่หลุด โอเค สุดท้ายนะครับ ปั๊มมันยังจะลอยอยู่นะครับ เราก็ใส่นี่ลงไปเลย ถ้ามันติด ใส่ไม่ได้ มันติดตัวปั๊มนะครับ ติดตรงสลักปั๊มสีขาวๆนะช่วยมัน กดตรงนี้หน่อย ให้ปั๊มมันลงไป ใส่ได้ละ ตอนนี้ปั๊มก็จุ่มลงไปในน้ำครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการถอดทำความสะอาดนะครับ วิธีการถอดก็ทำตรงกันข้ามกับผม ตอนผมประกอบแค่นั้นเอง ง่ายๆเลย มีน็อตแค่8ตัว หลุดไปทั้งเครื่อง ครับ ก็ประมาณ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ